เวลาที่เราสตรีมหนัง ถามอะไร AI ก็ได้คำตอบทันที หรือแค่ถ่ายฟีดโซเชียลเนี่ย เรากำลังเชื่อมต่ออยู่กับโลกดิจิทัล ที่ดูเหมือนไม่มีอะไรมาขวางกันได้เลยนะครับ แต่รู้ไหมครับว่าเบื้องหลังความสะดวกสบายทั้งหมดนี้ มันมีโครงสร้างพื้นฐานขนาดยักษ์ที่กำลังสูบพลังงานไฟฟ้าแบบมหาศาลอยู่เงียบๆ แล้วเคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้คลาวด์ที่เราพูดถึงกันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันกินไฟจากที่ไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาหาคำตอบเรื่องนี้กันครับ เอาละครับ เรามาเริ่มแกะรอยกันเลยดีกว่า คือทุกๆ คลิก ทุกๆ ไลค์ ทุกการสตรีมเนี่ย มันมีบิลค่าไฟที่มองไม่เห็นซ่อนอยู่ครับ และบิลที่ว่าเนี่ย มันไม่ได้ส่งมาที่บ้านเรานะ แต่มันกำลังถูกจ่ายในสเกลที่แบบใหญ่กว่าที่เราจะจินตนาการได้เยอะเลย เรื่องมันเริ่มมาจากประสบการณ์ตรงของคนคนหนึ่งเลยครับ ที่เขาเล่าว่าจู่ๆวันหนึ่งทุ่งหญ้าเขียวๆสวยๆ ที่เคยไปเดินเล่นกันทุกวัน มันกลับกลายเป็นตึกทึบๆ มีกำแพงล้อมรอบซะงั้น ซึ่งการเปลี่ยนแปลงที่เห็นตรงหน้าเนี่ย มันเป็นแค่สัญญาณแรก เป็นแค่ยอดภูเขาน้ำแข็งของคลื่นลูกใหญ่ ที่กำลังจะเปลี่ยนโลกของเราไปเลยครับ แล้วไอ้ตึกทึบๆที่ว่านั่น มันก็คือ Data Center ของ Amazon Web Services แห่งแรกในเควเบกแคนาดานี่เองครับ สร้างเสร็จเร็วมาก แค่ 6 เดือนเอง คำถามคือทำไมต้องเป็นที่นี่ คำตอบง่ายๆเลยครับ เพราะเควเบกมีของดี 2 อย่าง อย่างแรกคือไฟฟ้าพลังน้ำที่ทั้งถูกและมีเยอะมาก กับอย่างที่ 2 คืออากาศที่เย็นสบายตลอดปี ซึ่งมันก็เหมือนกับมีแอร์ธรรมชาติขนาดยักษ์คอยเป่าเซิร์ฟเวอร์ให้ฟรีๆ ช่วยลดต้นทุนค่าไฟไปได้แบบมหาศาลเลย แต่เรื่องมันไม่ได้จบแค่ที่ทุ่งหญ้าผืนเดียวนะครับ ปรากฏการณ์แบบนี้กำลังเกิดขึ้นทั่วโลกเลย คือการเติบโตของโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัลเนี่ย มันกำลังขยายตัวเร็วและแรง ชนิดที่ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์เลย เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองดูตัวเลขนี้ 4.4%นี่คือปริมาณไฟฟ้าที่ Data Center อย่างเดียวใช้ไปในปี 2023 ถ้าเทียบกับการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดในอเมริกานะครับ คือมันเยอะขนาดที่ว่ามากกว่าบางประเทศใช้ไฟกันทั้งประเทศซะอีก แต่ที่พีคกว่านั้นคือ เขาคาดการณ์กันว่าอีกแค่ไม่กี่ปี ภายในปี 2028 ตัวเลขนี้จะกระโดดไปถึง 12%เลยนะครับ ลองคิดดูสิครับ โตขึ้นเกือบ 3 เท่าในเวลาแค่ 5 ปี อันนี้มันไม่ใช่การเติบโตแบบปกติแล้ว แต่มันคือการปฏิวัติความต้องการพลังงานของโลกเลยทีเดียว ไอ้พวกที่กินไฟมหาศาลกลุ่มใหม่นี้เนี่ย เขามีชื่อเรียกเฉพาะนะครับ เขาเรียกว่าโหลดขนาดใหญ่ที่ยืดหยุ่นได้ หรือ LFLs ก็คือพวก Data Center Farm AI หรือเหมืองขุดคริปโตเนี่ยแหละครับ ซึ่งพวกนี้มีพฤติกรรมการใช้ไฟที่ไม่เหมือนใคร และเจ้า LFLs นี่แหละครับ คือตัวเปลี่ยนเกมของโลกพลังงานเลย และปัญหามันอยู่ตรงไหนล่ะ ปัญหาก็คือ โครงข่ายไฟฟ้าเก่าๆของเราเนี่ย มันไม่ได้ถูกออกแบบมาให้รับมือกับความต้องการไฟที่มันทั้งเยอะ ทั้งพุ่งขึ้นเร็วขนาดนี้ได้นะสิครับ คือต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าโครงข่ายไฟฟ้าส่วนใหญ่ที่เราใช้กันอยู่เนี่ย อายุอานามก็รุ่นคุณปู่คุณย่าเราแล้ว คือมันถูกสร้างมาตั้งแต่ยุค 50 ถึง 70 โน่นเลย การทำงานของมันเนี่ยเปราะบางมาก เหมือนการเดินไต่เชือกเส้นเล็ก ๆ ที่ต้อง balance ระหว่างไฟที่ผลิตได้กับไฟที่ถูกใช้ให้เท่ากันเป๊ะๆตลอดเวลา แต่การมาของ LFAs เนี่ยมันเหมือนมีคนโยนตู้เย็นทั้งตู้มาให้เราแบกตอนกำลังไต่เชือกอยู่ สมดุลมันก็เลยกำลังจะพังลงมานะสิครับ แล้วพอระบบมันรับภาระหนักเกินไป สิ่งที่ตามมามันน่ากลัวมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายส่งไฟที่ร้อนจี๋จนแทบจะละลาย หม้อแปลงที่ทำงานหนักจนเสี่ยงจะระเบิด อุปกรณ์สำคัญสำคัญก็อายุสั้นลง ทั้งหมดนี้กำลังผลักให้เราเข้าใกล้ความเสี่ยงที่จะเกิดไฟดับวงกว้างมากขึ้นทุกวันวัน สถานการณ์ตอนนี้มันก็เลยเหมือนกับรถไฟสองขบวนที่กำลังวิ่งเข้าหากันเต็มแรงเลยครับ ขบวนหนึ่งคืออนาคตดิจิทัลที่ไร้ขีดจำกัด อีกขบวนคือโครงสร้างพื้นฐานเก่าๆของเรา คำถามคือแล้วอะไรจะเกิดขึ้นต่อไปล่ะครับ แต่เรื่องนี้มันมีจุดหักมุมที่น่าทึ่งมากครับ เพราะคำตอบมันอาจจะซ่อนอยู่ในตัวปัญหานั่นแหละ จะเป็นยังไงถ้าตัวปัญหาที่ใหญ่ที่สุด กลับกลายมาเป็นฮีโร่ที่มาช่วยแก้ปัญหาซะเอง แนวคิดนี้เขาเรียกว่าการตอบสนองด้านความต้องการหรือ demand response ครับ พูดง่ายๆก็คือ แทนที่เราจะพยายามหาไฟฟ้ามาป้อนให้พอใช้ เราก็แค่ไปลดความต้องการใช้ไฟลงชั่วคราวซะเลย ซึ่งพวก LFL เนี่ยมันทำได้เพราะมันยืดหยุ่นมาก พอระบบไฟฟ้ากำลังจะล่ม ก็แค่บอกให้พวกนี้ เฮ้ หยุดใช้ไฟแป๊บหนึ่ง แค่เนี้ยพวกมันก็กลายเป็นเหมือนโรงไฟฟ้าสำรองขนาดยักษ์ที่ช่วย save ระบบไม่ให้ล่มได้ในไม่กี่วินาทีเลย แล้วทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับ ปกติเราใช้ไฟเราต้องจ่ายเงินใช่ไหมครับ แต่ไอเดียนี้คือพอเขาไม่ใช้ไฟ เขากลับได้เงินครับ ได้เงินจากการยอมไม่ใช้ไฟ นี่มันคือการพลิกสมการเศรษฐศาสตร์ครั้งใหญ่เลยนะ แล้วถามว่าได้เงินจริงไหม เยอะแค่ไหนกัน ดูตัวเลขนี้ครับ 71.2 ล้านดอลลาร์สหรัฐ นี่ไม่ใช่ยอดขายนะครับ นี่คือรายได้ที่บริษัทขุดคริปโตอย่าง Riot Platforms ทำได้ในปี 2023 แค่จากการยอมปิดเหมืองชั่วคราวในเท็กซัส ตอนที่ระบบต้องการความช่วยเหลือเท่านั้นเอง แล้วนี่ไม่ใช่เรื่องในทฤษฎีนะครับ มีเคสจริงเกิดขึ้นแล้ว ตอนที่เท็กซัสเจอพายุฤดูหนาวเฮเธอร์หนักๆ จนระบบไฟฟ้าใกล้จะล่มเต็มที พวก LLS นี่แหละค่ะ ที่พร้อมใจกันลดการใช้ไฟลงฮวบเดียวกว่า 90%เลยนะ ซึ่งมันช่วย save สถานการณ์วิกฤตเอาไว้ได้จริง ๆ พอเห็นศักยภาพขนาดนี้แล้ว ก็เลยต้องมาคิดกันต่อว่า แล้วกริดไฟฟ้าในอนาคต หน้าตามันควรจะเป็นยังไงล่ะ ถึงจะรับมือกับโลกยุคใหม่นี้ได้ เขาสรุปออกมาเป็น 3D ง่ายๆ ครับ D แรก Digitalization ก็คือทำให้กริดมันฉลาดขึ้น มีเซ็นเซอร์ มีระบบควบคุมอัจฉริยะ D ที่ 2 Decarbonization ก็คือทำให้มันสะอาดขึ้น หันไปใช้พลังงานหมุนเวียนให้มากขึ้น และ D สุดท้าย Decentralization คือทำให้มันกระจายตัวมากขึ้น ไม่ต้องพึ่งโรงไฟฟ้าใหญ่ ๆ ที่เดียว แต่มีแหล่งผลิตไฟเล็ก ๆ กระจายอยู่เต็มไปหมด แต่พอระบบมันทั้งฉลาด ทั้งสะอาด ทั้งกระจายตัวแบบนี้ ความซับซ้อนมันก็เพิ่มขึ้นเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยครับ ลำพังแค่มนุษย์เนี่ยคุมไม่ไหวแน่ๆ มันเลยต้องมีสมองกลหรือผู้ช่วยที่ฉลาดมากๆเข้ามาเสริมทัพ และผู้ช่วยที่ว่านั่นก็คือ AI ที่ชื่อว่า Power Agent ครับ นึกภาพเหมือนเป็น Copilot ในห้องนักบินเลย คือ AI ไม่ได้มาแย่งงานวิศวกรนะครับ แต่มาเป็นเครื่องมือสุดล้ำให้เขาช่วย run simulation ดูว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น แล้วทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร ทำให้มนุษย์ตัดสินใจได้ดีขึ้น เร็วขึ้นเยอะเลยครับ เรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันกำลังบอกเราอย่างชัดเจนเลยครับว่า นับจากนี้ไป เรื่องของเทคโนโลยีกับเรื่องของพลังงาน มันคือเรื่องเดียวกันแล้วครับ มันแยกออกจากกันไม่ได้อีกต่อไปแล้ว สุดท้ายนี้ก็มีคำถามทิ้งท้ายให้เราได้กลับไปคิดกันครับว่า ในเมื่อความทะเยอทะยานในโลกดิจิทัลของเรา มันดูเหมือนจะไร้ขีดจำกัดจริง ๆ แต่คำถามคือ โครงสร้างพื้นฐานทางพลังงานของเราล่ะ มันมีขีดจำกัดหรือเปล่า แล้วมันจะรองรับความฝันที่ไร้ขีดจำกัดของเราไหวไหมครับ